สวัสดีครับวันนี้PromPlayนะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับผมมาที่ร้าน
สวัสดีค่ะ Wrap Master
Wrap Master นะครับผมที่ศูนย์การค้า Promenada Chiang Mai นะครับผมอยู่ที่ชั้น
ใช่
1 อาคาร B
หนึ่งพันปีใช่ ร้านนี้นะจะบอกว่าขึ้นชื่อมากๆเลยเรื่องอาหารเม็กซิกัน
ครับ ว้าว
ที่เป็น wrap ก็คือเป็นแบบว่า
แรป
wrap โย wrap โยไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
เป็น wrap แบบว่าเป็นแป้งตอร์ติญานะคะมา wrap
ว้าว
ข้างในเนี่ยมีไส้ที่แบบเด็ดจัดจ้านตามสไตล์เม็กซิกัน
มีกี่ไส้
โอ้มีเยอะมากให้เลือกได้เต็มที่เลยจริง
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีไส้ไหนบ้างแล้วก็จะมีเมนูอะไรบ้างเข้าไปดูกันเลยครับ
ใช่ ตามมาเลยค่ะ
นะครับผมเมนูของทาง Wrap Master นะครับผมตอนนี้ก็อยู่บนโต๊ะเราเรียบร้อยแล้วนะครับผม
โอ้น่าทานทุกอย่างเลยนะเนี่ย
กลิ่นมันหอมจริงๆนะบอกเลยอ่ะเรามาเริ่มที่เมนูแรก
จริงๆ ใช่ก็คือ mini wrap นั่นเองนะคะอยู่ราคาอยู่ที่60
ของใครอ่ะ ครับผม
บาทแต่ว่าได้ชิ้นใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่มากบอกเลยว่าแบบอิ่มมาก
จะกินยังไงให้หมดสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างดิฉัน
<laughs> จริง แต่ผมหมดเพราะผมตัวใหญ่ไม่ใช่ <laughs> อ่ะของคุณเป็นไส้อะไร
อ่ะ นะคะที่เลือกนะคะก็คือจะเป็นไส้ไก่ผัดเผ็ด
ครับ
ใช่ซึ่งที่เนี่ยเขาจะมีไส้ให้เลือกได้หลากหลายมากๆโปรตีนหลักที่เป็นเนื้อสัตว์ก็จะมีทั้งเป็นไก่เป็นหมู
อ่าฮะ ใช่
ไก่ก็มีหลายซอสแบบหวานแบบเผ็ดนะคะแล้วก็สามารถเลือกใส่ผักได้อย่างเต็มที่เลย
ครับ อืม
มะเขือเทศข้าวโพดหัวหอมผักกาดอะไรใส่ได้หมดเลยทุกอย่างนี้ไม่อั้นนะพูดเลย
ก็คือง่ายๆว่ามาเลือกบริเวณหน้าร้านได้เลยว่าอยากกิ่นไส้อะไรนะซึ่ง
ใช ใช่ใช่
บอกเลยว่าอย่างสองอันเนี้ยคือจริงๆแล้วมันต่อกัน
ใช
นี่มันแรปมันประมาณนี้เลยแล้วเขาก็ตัดออกให้มันแบบกินง่ายๆ
่ อ่า ต้อง
60 บาทอ่ะ
อืม
คือถูกมาก
ถูกมากจริงๆนะเนี่ย60 บาทได้ชิ้นใหญ่ขนาดเนี้ย
จริง
เราไม่พอนะนอกจากนี้นะเรายังมีชิปแถมมาด้วยนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็มี tomato salsa นะเป็นซอสราดนี่อร่อยเลยนะ
เออ จริงโอเคงั้นเดี๋ยว
มาลองมากินกันก่อน
กินเลยใช่ไหมยังไม่แนะนำอีกสองอันใช่ไหม
ใช่ อ่ะเอาอันนี้ก่อนไหม
โอเคแนะนำก่อนแนะนำก่อนอ่ะ
โอเค แล้วอันนี้นะคะก็คือ มันหวาน
มันหวาน มันหวานเหรอ
แค่ได้กลิ่นก็แบบ
ไม่ชิมเลยอ่ะ
ลองชิมไหม
เดี๋ยวให้ชิมโอเคอ่ะฮะ
อ่ะ คือแค่ได้กลิ่นก็แบบไม่ไหวแล้วอะดูสิ มันคือมันหวานทอดอะค่ะคุณผู้ชม
ก็คือสามารถแบบว่า แอปมาเป็นยาดมได้เลยอ่ะคือมันหอมมัน <laughs> ได้อยู่อ่าฮะ
ผลิตเป็นน้ำหอมไหม อันนี้ก็คือชิปนะคะชิปทอดนะคะราดซอสแบบซาลซ่า
ครับ ว้าว
ตัวซอสเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกผักได้ด้วยนะว่าจะเอาผักอะไรบ้างหัวหอมมะเขือเทศข้าวโพดหรือว่าจะใส่พริกเข้าไปด้วยได้หมดเลย
อ่าฮะ ครับ เออ
อันนี้อยู่สองอันนี้นะคะอยู่ที่50 บ บาทเท่านั้น50 บาทได้ตั้งถาดใหญ่ขนาดเนี้ย
ก็คือง่ายๆว่าทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นที่50 บาทก็สามารถกิน Wrap Master ได้แล้ว
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนก็ได้
ใช
โอ่เคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่า
อืม
อ่ะของคุณชิมของคุณเราผมชิมของผม
ไส้ไก่ผัดเผ็ดนะคะ
อันนี้ไส้ไก่ผัดซอส
ซอสหวาน
ปะซอสหวาน
ใช่
นี่
ตัวนี้มีแอปเปิลหน่อยๆอร่อยมาก
โอเคเคยกินแล้วใช่ไหม
เคยกินแล้วอันเนี้ยแนะนำที่สุด
โอเคโอเค เราจะกินยังไงให้มันดูดีอ่ะ <laughs> มันใหญ่มาก
เพราะว่าการกินหนึ่งคำ มันใหญ่มากดูเทียบกับหน้าซึ่งหน้าก็ใหญ่กว่าอีก
ใช่โอเคงั้นกินเลย อืม
มันแบบ
แป้งดีมาก
แป้งดีมากแป้งนุ่มแบบว่าแล้วไส้อ่ะที่เผ็ดแบบเงี้ยคือมันเป็นไม่ใช่เผ็ดว่าเผ็ดสไตล์ฝรั่งขนาดนั้นคนไทยก็กินได้รสชาติเข้าปากคนไทยมากทำไมหายไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย
อืม คำเล็กๆ
คำเล็กๆเนาะขอกินเพื่อคำเล็กๆลองชิม
โอเค กินลงหมดแล้ว ไม่ชิมแล้ว
แล้วอะไรรู้ไหมเนี่ย
อร่อย คือชอบตรงที่ความกรอบอ่ะ
อืม
มัน
อืม
มีความกรอบแบบมันไม่ใช่เหมือนมันฝรั่งทอด
ใช
อย่างนั้น่น่ะเออ อร่อย
อร่อยจริงๆมันกินเพลินๆอ่ะ
นี่
กินมันเพลินดูหนังดูอะไรเงี้ยเอานี้ไปกิน
พอพูดถึงตัวแป้งนี้เราลองมาชิมให้มันพอมันราด
ใช่ลองมาดูราดกับซอสดู นี่ต้องกินกับซอสนะมีโรยชีสด้วยนะจ๊ะโรยชีสแบบว่า
ก็คือของความ
จุก
นี่ นี่
ๆให้ดูชีส
นี่
เป็นไงบ้าง นี่ขอซอสแบบซอสเน้นๆเลือกอันที่เป็นซอสเน้น
ดี ซึ่งสามารถ
ๆนี่
จิ้มกับซอสได้ด้วยนะ แต่อุ้ยแป้งเขามีความแบบ แป้งมีรสชาติอ่ะ
ใช่เขายัดไส้ลงไปอย่างนี้ด้วยไง
เออ
เห็นบางๆเนี่ยแต่เขา พิถีพิถันในการยัดไส้ลงไปเยอะมาก
คือตอนนี้มีความสุขแบบ มันไม่ใช่รสชาติแป้งแบบแป้งจ๋า ขนาดนั้นอ่ะเออซึ่งดีนะโอเคเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ มาที่มันหวานไหม
สุดท้าย ดี
คือมันหวานชิ้นใหญ่มากนะ
ก็คือยาดมนี่เอง
ชิ้นใหญ่แบบเนี่ย
หอมมาก
จิ้มกับซอสมาโย
รสชาติเป็นไง ยังไม่ชิมเลย มันหวานจริง
มันหวานมันเพลินมันแบบละมุน เนื้อข้างในคือละลายในปากแบบ กรอบนอกนุ่มในจริงๆ
คือ มันก็เหมือน feel คล้ายๆแบบมันฝรั่งทอด
ใช่
แต่อันเนี้ยมันคือการเอามันหวานเนี่ยมาทอด
อืม ใช่
แล้วกินกับซอสอย่างเงี้ยคือมันความเข้ากันกับการโรยเกลือของเขามันรู้สึกว่าเออมันดีอะ
มันละมุนไปหมดเลย รสชาติละมุนแบบ
ดี50 บาท
ที่สุด เราได้ใหญ่ขนาดเนี้ย
จริง
ขนาดเนี้ย50 บาทอะมันหวานอะมันหวานกี่ลูกอะอยู่ในเนี้ยคิดดูสิ50
คุ้มมาก
บาทอะ
นะมีอะไรหลายอย่างที่แบบว่าเป็นเหมือนเป็นมังสวิรัติด้วย
ใช่ค่ะ
นะแบบไม่มีเนื้อสัตว์ก็สามารถมาทานได้
ใช่
ใช่
แล้วรสชาติของมังสวิรัติเนี่ยเราเขาก็ปรุงให้อย่างดีนะไม่ใช่ว่าแบบคนที่เขาจะเข้าใจว่ามังสวิรัติรสชาติจืดๆไม่นะร้านนี้จัดจ้าน
ถูก จริงคือแบบอร่อยมันมีความรู้สึกว่ามันเขาเรียกว่าเนี่ย
จริงๆใช่
มันครบรสและอีกอย่างหนึ่งคือมังสวิรัติที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันอาหารครบห้าหมู่นะ
ใช่แล้วรสชาติเข้าปากคนไทยอย่างเงี้ย
จริง
หาได้ยากนะถ้าเป็นอาหารฝรั่งแท้ๆเนาะ
ใช่แล้ว จริงคือรู้สึกว่าเป็นอาหารแบบ เม็กซิกันที่แบบว่ารู้สึกว่ายังไม่เคยกินมาก่อนอ่ะมันรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่แล้วแบบว่าที่ไหนไม่ค่อยเคยเห็นมาก่อนแบบนี้เอาง่ายๆนะครับผมแล้วก็ฝากไปด้วยนะครับผมกับร้าน
ใช่
Wrap Master นะครับผมที่ศูนย์การค้า Promenada Chiang Mai นะครับผมสามารถมาง่ายเลยครับผมกับที่มาที่อาคาร B นะครับผมมาที่ชั้น1นะครับผมร้านเนี่ยจะติดอยู่กับตรง
อีเวนต์ฮอลล์ใช
ลานอีเวนต์ฮอลล์
่
นะสีเขียวแล้วก็รอบร้านมีเหมือนมีเพชร
อืม
วิบวับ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 อยู่
วิบวับวิบวับอยู่ทั้งร้านเลยค่ะ
นะครับผมก็ฝากไปด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดไลค์เพจ Promenada ด้วยนะ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้เรามี YouTube Channel แล้วนะครับผม Promenada Chiang Mai นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนนะ
ใช่ ค่ะ ใช่จะกินให้หมดเลย
ยังอีกประมาณ เราน่าจะ4คำก็หมดแล้วล่ะ
ของเราก็คือ
<laughs> เพราะปากใหญ่ <laughs> นะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
เอ้ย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 